สวัสดีครับวันนี้นะครับ ศิลาพุทธคุณนะครับโดยช่อง บ้านพระเครื่องออนไลน์นะครับ จะมาพาเพื่อนๆมาดูพระสมเด็จในตำนาน พระสมเด็จเนื้อผงใบลานเนื้อนะครับเทาดำนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็คือองค์พระองค์นี้นะครับในกรอบนี้นะเพื่อนๆดูนะครับ พุทธศิลป์นะครับนี่ครับ อกกระบอกนะครับ อกกระบอกนะครับใบหูติดชัดฟังเดียวนะครับ องค์ล่ำสวยงามพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับ นี่ด้านหลังนะครับเรามาแกะดูกันเลยครับ นี่ เบื้องต้นสวยไหมครับเพื่อน พาเพื่อนมาดูเนื้อชัดๆนะครับ นี่นะครับพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับเพื่อน องค์นี้ก็มีกระเทาะด้านล่างนิดนึงนะครับแต่กระเทาะเนี่ยก็จะได้เห็นเนื้อในนะครับ โดยพิมพ์ทรงนะครับเป็นทรงพระสมเด็จมีกรอบกระจกนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับมีกรอบกระจกนะ ดูความเก่าธรรมชาติความเก่านะครับ วันนี้นะครับเราได้ เลนส์มาโครมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะขยายให้ดูเนื้อกันชัดๆนะครับ อันนี้คือ นี่นะฮะเพื่อนๆกดจนถึงพิมพ์บริเวณเนี่ยฮะบล็อกพิมพ์บริเวณนี้นะครับและบริเวณนี้ก็เนื้อเกินก็ตัดไปนะครับนี่ครับความเก่าด้านหลังครับ เพื่อนๆจะเห็นผงขาวผงพุทธคุณนะครับแล้วก็มีมวลสารอีกมากมายนะครับ นี่ครับรอยการตัดแล้วก็ มีรอยครูดนะครับ มีรอยปูไตนะครับ เพื่อนๆชัดเจนไหมครับ ให้ดูตรงรอยบินนะครับเพื่อน บินแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับ เม็ดผงพุทธคุณนะครับ เม็ดโตๆกระจายนะครับ เขาบอกว่ามีผงพุทธคุณนะครับ มีพระสมเด็จเท่าเม็ดถั่วเขียวเนี่ยครอบครัวก็มีความสุขความเจริญเป็นสิริมงคลแล้วนะครับ ดูเกศนะครับก็จะเป็นบวมๆคล้ายๆเกศบัวตูมนะครับแต่ว่าทะลุเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับเพื่อน ซูมที่ทะลุไม่ชัดเจนเนาะนะครับ นี่คือพิมพ์เบื้องต้นนะครับ เราจะขยายนะครับกันด้วยกล้อง 10x กันนะครับเพื่อนนะ ดูว่าเราจะเห็นอะไรจากพระองค์นี้กันบ้างนะครับ ดูพิมพ์ทรงนะครับ ขยายได้แล้วครับเพื่อน ดูพระพักตร์ครับ พระพักตร์ขององค์พระนะครับ นี่ครับชัดเจนนะครับ ส่องเนื้อกันให้ช่ำๆไปเลยครับ นี่นะครับมวลสารผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ ดูคราบความเก่าคราบแคลไซต์นะครับเพื่อน นี่ครับ เห็นไหมฮะรอยเนื้อตามเนื้อพระนะครับ รอยช้ำบนเนื้อที่สัมผัสถึงนะครับ แล้วก็ร่องรอยความเก่านี่ฮะ คราบแคลไซต์ในส่วนที่ลึกๆนะครับ สัมผัสไม่ถึง นี่ครับ ท่านเพื่อนจะเห็นนะครับ นี่ฮะดินสีแดงนะครับ ที่ได้ชื่อว่า เป็น เนื้อผง จากกรุทุ่งเศรษฐีนะครับ อันนี้นะครับ เป็น เม็ดแร่ขาวขุ่นนะครับเนาะแล้วก็เนื้อระเบิดออกไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า มีผงพุทธคุณกระจายอยู่นะครับ ตรงมุมนี้เพื่อนๆนี่ตรงนี้ดำๆเล็กๆตรงนี้เพื่อนเห็นชัดไหม นี่นะครับ เดี๋ยวส่องอีกมุมหนึ่งนะ นี่ฮะเป็นดำๆวาวๆนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าว่าจะเป็นเหล็กไหลไพลดำนะครับ รอยแตกรานตามธรรมชาตินะครับ มีเส้นอาสนะนี่ฮะเป็นซ้อน สองเส้นนะครับ นี่ครับคมๆสวยๆนะครับ นี่ครับ มาดูรอยตัดด้านข้างกันครับ ด้านข้างก็จะเห็นเนื้อมวลสาร เยอะนะครับ แล้วก็ชัดนะเพื่อนเห็นไหมฮะ มีเม็ดดำๆนะครับ แล้วก็ เม็ดขาวๆวาวๆนะครับ อันนึงนั่นก็จะเป็นเหล็กไหลเงินยวง อันนึงก็จะเป็นเหล็กไหลไพลดำนะครับเพื่อน โดยธรรมชาติของ ผงใบลานเผาเนี่ยนะครับ ดูดแม่เหล็กก็จะติดง่ายเนาะด้วย การเปลี่ยนสภาพ เป็นโลหะที่ ดูดติดนะครับ นี่ครับ เม็ดแร่ขาวขุ่นนะครับ กระจาย ดูเนื้อชัดๆจะจุใจเลยครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ฮะรอยขูดรอยคูดนะครับ นี่ค่อยๆดูเนื้อกันไปครับ เพื่อนก็จะเห็น สภาพของแคลไซต์นะครับเนาะ คราบน้ำว่านนี่นะครับคราบน้ำว่านกระจาย ที่เป็นสีที่แตกต่างนะครับไหนชัดเจนไหม นี่นะครับ แคลไซต์อะลาโกไนต์คราบน้ำว่านนะครับ กระจายในองค์พระนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะฮะสะท้อนจากแสงเนี่ยนะฮะ สีเงินเงินวาวๆเนี่ยนะครับจะกระจายอยู่ตามองค์พระเต็มไปหมดเลยครับ รอยแตกรานธรรมชาตินะครับ นี่ฮะรอยแร่หลุดว่านหลุดนะครับ กระจายนี่เพื่อนดูเนื้อกันช่ำๆไปเลยครับ ค่อยๆดูครับ สมเด็จเนื้อผงใบลานนะครับ เป็นหนึ่งในสมเด็จที่ ได้รับการขนานนามว่าพุทธคุณ ดีมากนะครับ บางคนเขาก็จะบอกว่า โดยความเป็นเนื้อผงดำเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในโซนของ พระที่มีความอยู่ยงคงกระพันใช่ไหมครับ อำนาจบารมีเนาะ เพราะว่าการได้ผงใบลานหรือผงดำก็เกิดจาก เอาใบลานนะครับมาจารจารึกตัวอักษรนะครับนี่รอยหนอนด้นเพื่อนๆจารจารึกตัวอักษรนะครับ แล้วก็ บันทึกพระธรรมคำสั่งสอนเนาะพอชำรุดไปนะครับก็อยากให้ พระธรรมคำสั่งสอนนั้นยังมีประโยชน์มีคุณค่านะครับมีพุทธคุณก็เลยเผาเอามาทำเป็นเนื้อพระกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ บางตำราก็บอกว่าเขียนยันนี่แหละนะครับ ยันต่างๆคาถาต่างๆที่เป็นหัวใจของพระพุทธคุณต่างๆนี่นะครับ ก็แล้วก็มาเผาเพื่อจะเป็นมวลสารเพื่อนๆดูรอยหนอนด้นรอยแตกรานตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ซุ้มก็นี่ครับยุบ ซุ้มก็เขาเรียกว่าอะไรฮะย่นยุบย่อเข้ามานะครับ ซอกแขนนะครับมวลสารนี่ แห้งนะครับก็แยกจากมวลสารเดิมแล้ว องค์นี้เนื้อเทานะครับ เพื่อนๆเห็นคราบเนื้อว่านเห็นคราบแคลไซต์อะลาโกไนต์ไหมครับ โดยเฉพาะด้านหน้าด้านพระพักตร์ของพระองค์นะครับ เห็นชัดสวยงามนี่หน้าอกนะครับลำตัวก็เป็นทรงกระบอกนะครับเพื่อนๆดูทรงแขนครับ ทางนี้ทิ้งตรงหักศอกนะครับทางนี้โค้งงอนะครับ ตามตำราเลย นี่นะครับ โดยภาพรวมนะครับขยายให้เพื่อนๆดูเนาะ สวยงามนะครับมวลสารหลากหลายครบถ้วนนะเพื่อนนะ นี่นะครับ สมเด็จเนื้อผงใบลานนะครับ เป็นหนึ่งในสมเด็จตำนานเนาะสมเด็จ จะมีอีกเนื้อหนึ่งนะครับที่ดำกว่านี้เพื่อนๆ อันนั้นก็คือเนื้อผงดำนะครับ เขาบอกว่าเกิดจากการเผาบล็อกไม้ของการสร้างพระสมเด็จใช่ไหมครับ แต่อันนี้เกิดจากผงใบลานนะแล้วก็มีเศษดำๆเศษขาวๆแดงๆกระจายทั่วองค์นะครับ สวยงามเนาะ มีแร่กรวด กระจายนะครับ มีเหล็กไหลกระจายทั้งองค์นะครับ ส่องกลางวันสะท้อนแสงเพื่อนๆก็ยังเห็น เศษ ตะไบเงินตะไบทองนะครับตะไบเงินก็คือเนี่ยฮะ เห็นไหมเพื่อนวาวกระจายเนี่ยอันนี้ดูโอ้มวลสารอันนี้ชัดเจนนะเพื่อนดูครับ นี่เพื่อนเห็นไหม นี่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับ นี่ครับ สีเงินวาวชัดเจนเลยครับตรงรอยแตกร้าวนี่นะครับ นี่ครับเขาว่าเกิดจาก เหล็กไหลเงินยวงครับเพื่อน หรืออาจจะเป็นโลหะเงินที่ไม่ขึ้นสนิมนะครับ นี่นะครับเพราะว่ากระจายทั้งองค์พระก้อนนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ นี่ครับดูความเหนอะธรรมชาติเพื่อน เหี่ยวย่นนะครับยุบเหี่ยวย่นตามธรรมชาตินะไม่ได้เรียบตึงนะครับ นี่เพื่อนจะเห็นรอยเหี่ยวย่นเนาะ นี่ครับ มาดูเนื้อที่ขยายกันนะครับเพื่อน จากเลนส์มาโครเห็นไหมครับ มาดูบริเวณหน้าพระพักตร์นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับแคลไซต์อาราโกไนต์กระจายนี่นะครับ นี่ครับเศษ สีดำๆนี่นะครับ เนื้อผง พุทธคุณเห็นไหมฮะกระจายอยู่เต็ม องค์พระเลยนะครับ นี่ครับ รอยหลุมรอยยุบรอยย่นนะครับรอยเหี่ยวย่นนะครับ ไม่ราบเรียบนะครับอันนี้คือพระพักตร์นะครับ ไม่ชัดนะครับ มาดูที่ ด้านหน้าอกนะครับ นี่ครับ เพื่อนจะเห็นไหมนี่ฮะ เหล็กไหลไพลดำนะครับ แล้วก็คราบของแคลไซต์อะลาโกไนต์นะครับ กระจายนี่เศษวัสดุอื่นๆที่ติดอยู่ที่องค์พระยังเห็นเลยครับ เวลาขยายนะเพื่อนเนาะ นี่คือบริเวณที่หน้าอกนะครับ อันนี้ก็คือนี่สีแดงๆนะครับ เศษ พระแตกหักจากกรุทุ่งเศรษฐีนะครับ นี่เห็นไหมเห็นเหล็กไหลไพลดำไหมครับ กระจายจะ อยู่ในองค์พระนะครับ อันนี้บริเวณแขนนะครับ นี่นะครับ วาง มาดูที่ หัวเข่านะครับ ด้านฐาน นี่เพื่อนไหมยังเห็นเหล็กไหลไพลดำนะครับ เห็นสีแดงสีขาวกระจายแล้วก็คราบใช่ไหมฮะ คราบความไม่เรียบร้อยเนาะ ของแคลไซต์อะลาโกไนต์นะครับ ในองค์พระกระจายเลย นี่นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ มาดูฐานล่างสุดครับ นี่เพื่อนจะเห็นความชัดเจนอีกอย่างนึง ชัดไหมเอ่ย ตาลายนะเพื่อนเนาะแกว่งไปแกว่งมา นี่นะครับ เห็น คราบวัสดุเยอะแยะเลยนะครับ กระจายอยู่นะ นี่ดูครับ เศษพระกรุแตกหักนะครับ แล้วก็คราบแคลไซต์อะลาโกไนต์มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ เห็นเนื้อเลยไหมครับ จักรวาลในเนื้อครับ ใช้คำนี้ได้ไหมเพื่อน จักรวาลในเนื้อพระนะครับ เห็นความสวยงามเหมือนดวงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้าเลยเนาะ นะครับ นี่ครับ มวลสารหลากหลายนะครับ สีดำๆเนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็น นี่ครับ สีดำๆนี่นะครับ นอกจากจะเป็น เหล็กไหลไพลดำแล้วนะครับ ยังเป็น ผงถ่านจากการ เผาเศษของวัสดุอื่นๆด้วยนะครับ เช่น บางตำราว่าเป็นบล็อกพิมพ์พระสมเด็จนะครับ ผสมอยู่นะเพื่อนเนื้อหาหลากหลายไหมครับ สวยงามเนาะ พอขยายแล้วเนี่ยนะครับ ได้เนื้อยังกระดวงดาวท้องฟ้าเลยครับ นี่ฮะสวยงามกระจายนะครับ เพื่อนจะเห็นความมันวาวนะครับ นี่ครับ ดูเฟรมอย่างนี้เพื่อนดูรอยแตกร้าวครับ นี่ครับ แตกร้าวและมีการประสานตัวเองนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆประสานไปครับ หลุมยุบนี่เพื่อนๆดูนะเห็นเศษโลหะไหมครับ สีขาววาวนี่นะครับนี่ฮะกระจายกระจายเนาะนอกจากผงพุทธคุณนะครับ หรือแล้วก็เศษพระแตกหักสีแดงๆแล้วนะครับ ก็ยังมีผงดำนะครับ กระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับ แคลไซต์อาราโกไนต์คราบว่านเหลืองๆนะครับ กระจายเต็มองค์พระครับ เช้าวันนี้นะครับ พามาส่องเนื้อพระสวยๆจุใจเลยครับเพื่อนๆลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ศึกษาเรียนรู้พัฒนาตนเองในการศึกษาเก็บพระอย่างมีความสุขและก็แลกเปลี่ยนกันไปนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนะครับ ส่วนไหนที่เพิ่มเติมกับเรานะครับ บ้านพระเครื่องออนไลน์ศิลาพุทธคุณนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้คุณพระรักษาธรรมะคุ้มครองนะครับ สังฆะ อวยพรให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ กับทุกท่านนะครับ วันนี้ลาไปก่อน กับพระสมเด็จ เนื้อใบลานเผานะครับ องค์สีเทา นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ